เออ พ่อหนุ่ม นำทางหน่อย กูไม่ใช่พ่อหนุ่มเว้ย กูจะฆ่ามึง อยู่ทางไหนวะ อ้อ จิ้มตากู โอ๊ย เอ้า นี่กูฆ่าคนเหรอ ไม่เป็นไร เออ เดินต่อดีกว่า ไอ้ เอ้ย เออ เสียงปืน แย่ เฮ้ย ทำไมนายมั่นใจกับรถรางนี่จังล่ะ ก็ฉันสร้างเองนี่ ฉันตายก็เท่ากับพวกเราตายอะ โอเค อ่ะ ฉันจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยโก ฉันจะตายไหม ไม่รู้อะ ปัก อ้า มันร่วงอะ เฮ้ย อย่างนี้เราก็ทำเครื่องส่งของได้แล้วสิ ใช่ ปรบมือหน่อยสิ ไม่อะ ปัก โอ้ย ลื่นล้มอีก ไป โอ้ย โอ้ย หมุนสิ นะ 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 ปัก ขับด้วยความเร็วสูงเลยเหรอ ใช่ แล้วเราจะไปที่ไหนกันล่ะเนี่ย ไปสถานีหน้านะ เอ้ย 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 เราจะไปที่ไหนกันนะ ไปทำงาน เอ้ย ฉันเสียว ไม่เป็นไรนะ เห็นไหม ฉันบอกแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เป็นไรก็อ่านพอแกสิ เฮ้ย โก นายแน่ใจนะ ว่านายน่ะ จะพาเรากลับบ้านได้ แน่ใจสิ กลับบ้านเกิด ที่ไหนอะ ในคุก สัตว์นี่ ไง ว่าแต่เราทำงานเสร็จยัง เออว่ะ กูลืมไปเพื่อน เราไม่มีงาน ไม่นะ เราไม่มีงาน เฮ้ย นั่นคืออะไรเนี่ย ว่าวไงล่ะ ทำไมมันลอยสูงขนาดนั้น ยังสูงไม่พอนะ เอ้ย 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 เชือกเริ่มตึงแล้ว จะให้ดูเลยนะ นายสามารถพาพวกเราไปได้เลย ถ้ามีคนใช้ลอยได้แล้วนะ เราก็สามารถลอยได้เลย อ้า มากระเด็นไปไหนอะ เอ้ย เฮ้ย มามือสิ เชือกเข้ามา ปุ๊บ ปัก เออ เอาเพื่อนกูสลบไปแล้วอะ เอาไงดีวะ อีโกสลบไปแล้วอะ เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆ เฮ้ย เออ ทำไมอยู่ดีๆ กูบินได้ ฟิว ปัก เอือ เอือ แต่ฉันจะเก็บศพนายเองนะ ขอโทษ ฉันขอโทษ I am sorry.
มันร้อนจังวะ
I am sorry. เอาใหม่เลย เอือ ศพลอยได้ เฮ้ย ทำไมฉันลอยได้วะ เออ แต่กูสลบอยู่นี่หว่า ตึง ตึงเกินไป ตึงอะ ปัก เอือ
ร้อนนี่เหี้ย
ตึงเกินไป เอือ ฟิง เอ๊ะ ใครหยุดเวลา Stop time stop ปืนอะ เราก็ไม่รู้ ที่เรารู้คือ หาตัว ตรงเนี้ย Unfreeze ก็ว่าทำไม Unfreeze เราคือศพที่ลอยได้ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ฉันอยากจบคลิปแล้ว อ๋อ ได้ แต่ฉันขอต้องตายก่อน อันนี้ฉันยังสลบอยู่ ฉันยังไม่ตาย อยู่ไหนวะ
ก็มีตั้งหลายตัว มึงเอาซับเหี้ยนี่มา เอามาล้างคนอื่นอย่างเดียว มันมาถีบ
Follow.
คือ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราทำเชือกยาวได้แล้ว ได้ยินเสียงกอกกอกกอกนั่นไหม นั่นไงความสำเร็จของเรา เฮ้ย ปากเอือ ให้นายรู้นะ ทำไมเราถึงสำเร็จ หมวกนี่สามารถทำให้เราลอยกลับได้ นายรู้ไหม ทำให้เราสามารถลงมาข้างล่างได้ เฮ้ย สำเร็จแล้วเว้ย ลองค่อยๆ ลงอย่างเชื่องช้า กูไม่ช้าเว้ย ถ่วงน้ำหนักตัวเองไว้ เฮ้ย ดูนะ วิธีกำจัดตัวเอง ใส่เสื้อให้หนักๆ ใส่เสื้อให้หนักๆ ใส่เสื้อให้หนักโคตร โคตรโคตรหนัก ใส่ชุดให้โคตรโคตรหนัก ใส่ชุดให้โคตรหนักเลย มันก็จะลงมาตกอยู่ที่ข้างล่าง เฮ้ย ทำไมมันยังลอยอยู่วะ ทีง่ายๆ นะ ฉันรู้แล้วทำไง แบบ เย้ เราทำสำเร็จ